สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ เว้ยวันนี้ นะ FC ขา วันนี้อ่ะไอ้แป้งอ่ะ ไอ้จกหน้า ไอ้หน้ากระรอยหมอยอ่ะ นะ มันเกิดอุบัติเหตุ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะ นะ มันขับรถอยู่กลางทุ่งนา มันกำลังนั่งนินทาพี่สาวมันนะ นั่งนินทาป้าแตน เอาเรื่องของป้าแตนใส่ร้ายป้าแตนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผัวผัวเมียเมียมีชงมีชู้นี่แหละค่ะ เป็นยังไงล่ะ เจอองค์ปู่ปริจิตรคำรามแค่ครั้งเดียว แป้ง มึงถึงก็ตกใจเลยเหรอมึง ตกคณาเลยเหรอ อุ๊ย นะ มึงอย่าเพิ่งฟื้นนะ มึงไปฟื้นที่โรงพยาบาลยิ่งดี นะ นั่นแหละเขาบอกแล้วเข้าใจปะ กรรมตามสนอง รู้ไหมกรรมมันมีจริง มึงด่าพี่มึงอ่ะ มึงด่าพี่มึง มันก็เท่ากับด่าพ่อด่าแม่มึงอ่ะ เข้าใจหรือเปล่า พี่มึงก็เป็นพี่สาวคนโต พี่สาวคนโตก็เปรียบเหมือนแม่มึง เข้าใจไหม แม่คนที่สองที่คอยดูแลมึง ได้ยินบ่โหยแป้ง นะ แล้วมึงก็เอาเขามาเหยียบย่ำ นะ เอาศักดิ์ศรีเขามาเหยียบย่ำ ให้คนอื่นเหยียบย่ำพี่สาวของมึง โดยการหาว่าพี่สาวมึงไปเล่นชู้กับลุงพล อย่างเงี้ย หาว่าพี่สาวมึงเนี่ย ไปแย่ง นะ ไปแย่งลุงพลจากคนอื่น นี่แหละคือกรรมตามสนอง นะคะ FC นี่แหละ มันกำลังนั่งเล่าอยู่นะคะ FC เจอองค์ปู่ปริจิตรคำรามเมื่อวานนี้นะคะ เป็นยังไงล่ะ เขาเรียกว่าคำรามต่อเนื่อง มึงก็เลยตกคณาขับรถตกคณา นี่แหละเขาบอกแล้วเนี่ย อย่าเอาพี่สาวของมึงเนี่ย เอาไปนั่งนินทา เอาไปกล่าวร้าย เอาไปนั่งด่า ให้คนอื่นเขามาเหยียบพี่มึง ฮะ สันดานมึงมันเป็นแบบนี้ไง เข้าใจหรือเปล่า ทำอะไรไว้กรรมมันก็ต้องตามสนองเป็นเรื่องปกติ นะ มีแต่คนเขาหัวเราะมึงนั่นแหละ เพราะมึงมานั่งด่าพี่สาวเนี่ย ด่ามากี่วันแล้วมึงด่าจน2 ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่มึงออกจากพี่สาวมึงไป มึงนั่งด่าแล้วด่าอีกด่าด่าด่า เอาพี่มึงไปทำคอนเทนต์ เอาไปทำมาหาแดก เขาก็ไม่เคยว่ามึง มึงทั้งสองตัว เอาพี่สาวไปนั่งด่า เอาพี่สาวไปเหยียบย่ำแล้วเป็นยังไงล่ะ สิ่งที่มึงได้รับคืออะไร กรรม ไม่จำเป็นต้องขี่จรวดเลยอะ กรรมมันไม่จำเป็นต้องติดจรวดเลย มันมาก่อนจรวดด้วยซ้ำ เห็นไหม เป็นยังไงล่ะ สิ่งที่มึงทำกับพี่สาวมึงอะ กำลังจะนั่งนินทาเขา เอาเขามาเหยียบย่ำไปเล่าเกี่ยวกับเรื่องการ นอกจงนอกใจขโมยแฟนคนอื่นเขาเป็นยังไงล่ะสิ่งที่มึงนำเสนอให้คนอื่นฟังแล้วให้คนอื่นเนี่ยเหยียบย่ำพี่มึงเนี่ย บาปกรรมอะมึงอะ มันไม่ต้องรอชาติหน้าเลยบาปกรรมอะ ชาตินี้ เห็นไหมล่ะ FC ชาตินี้เห็นผล นั่งด่าพี่สาวทุกวันนั่งใส่ร้ายพี่เขยทุกวัน ยุแยงตะแคงรั่วใส่ร้ายป้ายสี ไปรวมหัวกับอีรูหลวมนี่อียาน ฮะอีหน้าผี มาดูผัวมึงเนี่ยผัวมึงตกคณาเนี่ยเป็นไงบ้าง ฮะ ไม่ใช่มันนั่งกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อกนั่งด่าเขาอยู่เนี่ย นะ มึงบอกว่าอะไรนะ หาว่าพร่ำเพ้อ นะหาว่าพร่ำเพ้อได้ยินเสียงองค์ปู่คำรามใส่หน่อย เขาเรียกว่าองค์ปู่คำรามใส่พวกมึงนี่แหละ นะอียานมึงอีกตัวหนึ่งระวัง นั่งนั่งอยู่ระวังโดนตบด้วยหางองค์ปู่กูนะเว้ยอียาน กูจะบอกให้มึงอะตัวสำคัญ นั่งบอกว่าโอ๊ย หาว่า อะไรนะ หาว่าอะไรนะ มันบอกว่าหาว่าเพ้อเจ้อ หาว่า ประมาณว่าไม่เชื่อน่ะไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะแล้วมึงไปไหว้ทำไมอ่ะ มึงไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมึงไหว้ขอพรไหมล่ะกูถามมึงหน่อยแต่ถ้ามึงไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มึงก็ไม่ต้องไหว้สิจ๊ะ ฮะ ถ้ามึงไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มึงก็ไม่ต้องไปไหว้ขอพรนะอียาน ฮะ หาว่าเพ้อเจ้อกันบ้างอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง นั่นคือปากมึงระวังเถอะ นอนนอนอยู่นะองค์ปู่ปริจิตเอาหางไปฟาดปากมึงอ่ะเห็นไหมไอ้แป้งอ่ะผัวมึงอ่ะ ไม่จำเป็นเลยนะไอ้แป้งไม่จำเป็นต้องไปอะไรเลยนั่งด่าพี่สาวมันนั่งด่านั่งด่าไปด่ามา องค์ปู่เอาหางฟาดจนรถตกคะนาเลยมึงเห็นป่ะยาน สมน้ำหน้า กรรมตามสนอง เล่นกับพี่มึงเยอะด่าพี่มึงทุกวัน สมควรแล้วที่ถูกกรรมตามสนองแบบเนี้ย คนเขาอยู่กันแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวกันทุกคน อยู่กันไม่เป็น ต้องออกมานั่งด่านั่งแซะพี่สาวตัวเอง สองตัวมึงนั่นแหละอีปากดำระวังอีกตัวนะมึงอ่ะ มึงอ่ะจะโดนนู่นน่ะนะโดนเขี้ยวนั่นแหละยัดเข้าไปในปากมึง กูจะบอกให้ปากดำมึงมาด่าพี่มึงเยอะๆใส่ร้ายพี่เขยพี่สาวมึงเยอะๆแล้วมึงก็จะโดน กรรมไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกชาตินี้มึงก็เห็นแล้วล่ะ จำใส่กระบาลพวกมึงไว้ด้วยนะ ให้หน้ากระรอยหมอย อียานแล้วก็ อีปากดำ กรรมมีจริง จำไว้